สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคอฟุตบอลทุกคนทุกท่านเลยครับ สวัสดีพี่ๆที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอลทุกท่านเลยครับ สวัสดีพี่ๆที่ยังติดตามผลงานของนัทแค่หน้าช่องครับ และสวัสดีพี่ๆในครอบครัวในหมู่บ้านของนัททุกคนทุกท่านเลยครับ แน่นอนครับ เจอเจอกับผมเดอะนัทเทพบอลแบบนี้ครับ เรามีบทวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ฟุตบอลครับ รวมไปถึงทัศนฟุตบอลและแนวทางฟุตบอลที่นัทวิเคราะห์ และคัดสรรมาให้ครับ เป็นแนวทางแบบนี้ทุกวันวันละสามคู่ครับ และสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับก็คัดมาให้แล้วกับสามคู่ที่น่าเลือกเชียร์ครับ จะมีคู่ไหนกันบ้าง คลิปนี้มีคำตอบอย่างแน่นอนครับ แต่ก่อนที่จะไปลงรายละเอียดครับเกี่ยวกับเกมฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้ครับ พี่ๆท่านใดกำลังมองหาครอบครัวครับที่จะร่วมลุ้นร่วมเชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันครับ หรือกำลังมองหาแนวทางฟุตบอลดีๆ ไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลสูงครับ รวมไปถึงตัวเน้นตัวการันตีชุดอัลบั้มต่างๆแน่นอนครับตามมาเจอเจอกับนัทและพี่ๆทีมงานรวมไปถึงกูรูบอลชั้นนำแนวหน้าของเมืองไทยที่พี่ๆอาจจะรู้จักกันเป็นอย่างดีครับสำหรับทางเข้าครอบครัวครับเดี๋ยวนัทปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์หรือแอดมาได้เลยครับที่แอปสีเขียว ไอ ดี แอท เอ็น ที หนึ่งหนึ่งหนึ่ง รับรองว่าครอบครัวของนัทไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับและสำหรับสามคู่ในค่ำคืนวันนี้ไปชมกันได้เลยครับ คู่ที่หนึ่งครับศึกฟุตบอลยูโรครับรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับเป็นทางด้านของฝรั่งเศสเจอกับทางด้านของเบลเยียมก่อนลงเตะครับฝรั่งเศสถูกมองว่าเหนือกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาบังคับชนะเท่านั้นครับถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาเจาะลึกเข้าไปดูกระแสภายในครับเจาะลึกเข้าไปดูความพร้อมเจาะลึกเข้าไปดูฟอร์มของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำครับให้รองไปที่ทางด้านของเบลเยียมได้เลยครับฝรั่งเศสผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับด้วยการมีห้าคะแนนครับส่วนทางด้านเบลเยียมผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายด้วยการมีสี่คะแนนครับในเรื่องของเกรดฟุตบอลมาตรฐานของทีมครับก็ต้องบอกว่าสองทีมนี้อยู่ในเกรดฟุตบอลที่สูสีกันส่วนทางด้านความพร้อมของตัวนักเตะครับดูเหมือนฝรั่งเศสจะหลากหลายและมีตัวผู้เล่นที่สามารถครับให้เลือกใช้ได้เยอะกว่าครับแต่ว่าเกรดฟุตบอลสูสีกันอย่างที่นัทบอกไปครับเพราะฉะนั้นเกมรอบสิบหกทีมสุดท้ายแบบนี้สู้กันสนุกและรัดกุมอย่างแน่นอนครับโอกาสที่จะจบเสมอกันในเวลา เก้าสิบ นาทีครับเป็นไปได้ค่อนข้างสูงและเบลเยียมก็ไม่ได้ถูกมองว่าเป็นรองอะไรขนาดนั้นครับเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ใน เก้าสิบ นาทีครับเบลเยียมจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยเลือกรองเบลเยียมครับฟินจัดๆแน่นอนครับ คู่ที่สองครับในฟุตบอลยูโรรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายครับเป็นในด้านของโปรตุเกสเจอกับทางด้านของสโลวีเนียครับซึ่งคู่นี้ก่อนลงเตะแน่นอนครับเขามองว่าโปรตุเกสเหนือกว่าแบบชัดเจนครับกับโจทย์ที่เปิดมาให้โปรตุเกสเองต้องชนะครับด้วยผลต่างประตูถึงสองลูกถึงจะได้เฮครับเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมามองจากภาพรวมความพร้อมของทั้งสองทีม บวกกับกระแสภายในครับนัดแนะนำให้เลือกรองครับไปที่ทางด้านของสโลวีเนียได้เลยครับโปรตุเกสเองครับผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายด้วยการมี หก คะแนนครับส่วนทางด้านสโลวีเนียเองเสมอมา สาม เกมมี สาม คะแนนครับวันนี้โปรตุเกสครับเหนือกว่าทุกมุมทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเกรดฟุตบอลมาตรฐานของทีมรวมไปถึงขุมกำลังที่ดูได้เปรียบทางด้านของสโลวีเนียเสียเหลือเกินครับแต่เป็นเกมทัวร์นาเมนต์และเป็นเกมในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายแบบนี้นะเชื่อว่าสโลวีเนียครับต้องวางแผนมารับ แบบรัดกุมอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นนัดมองดูแล้วว่าหน้าที่โปรตุเกสครับจะมีโอกาสชนะทางด้านของสโลวีเนียเป็นไปได้ค่อนข้างสูงแต่จะชนะห่างด้วยสกอร์ถึงสองเมล็ดน่าจะเป็นงานที่ยากอยู่พอสมควรสโลวีเนียครับสู้สุดใจแบบแน่นอนเดินทางมาถึงรอบนี้แล้วไม่น่าจะยอมง่ายๆเพราะฉะนั้นสำหรับคู่นี้ครับให้เลือกรองสโลวีเนียครับแย่ที่สุดจะแพ้ไม่เกินสองเมล็ดสโลวีเนียฟินจัดๆแน่นอนครับ คู่สุดท้ายครับคู่ที่สามในวันนี้ครับที่นักหยิบยกมาฝากมองไปที่ฟุตบอลเช้ากันได้เลยครับในศึกฟุตบอลบราซิลซีรีเอครับทางด้านของพันเมลัสครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโคลินเทียแน่นอนครับก่อนลงเตะด้วยเกรดฟุตบอลครับเขามองว่าพันเมลัสเหนือกว่ากับโจทย์ที่เปิดมาครับหนึ่งตุงครับไม่เพียงพอต้องชนะห่างด้วยสกอร์อย่างน้อยสองประตูครับถึงจะได้เฮเมื่อมองจากโจทย์ที่เปิดมาครับกระแสภายในเจาะลึกเข้าไปดูภาพรวมและความพร้อมของทั้งสองทีมครับนัดแนะนำให้รองครับไปที่ทางด้านของโคลินเทียได้เลยครับปฏิเสธไม่ได้ครับว่าฟอร์มของพันไมรัสดูดีเสียเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยไปสี่แต่เกมล่าสุดก็มีสะดุดแพ้มาหนึ่งเกมครับส่วนทางด้านฟอร์มของโครินเทียก็ถือว่าเป็นทีมหนึ่งที่ค่อนข้างแพ้ยากครับห้าเกมหลังสุดเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งครับวันนี้โครินเทียอาจจะดูเป็นรองในทุกมุมทุกด้านแต่ด้วยโจทย์วันนี้นัดดูว่าโจทย์มันสูงจนเกินไปครับนัดมองว่ามีโอกาสจบเสมอครับหรือแย่ที่สุดโครินเทียจะแพ้พันไมรัสไม่เกินหนึ่งประตูเลือกรองโคลินเทียฟินจัดๆแน่นอนครับและนี่คือสามคู่ครับที่นัดวิเคราะห์และหยิบยกมาฝากในค่ำคืนวันนี้ใครมีความคิดเห็นเหมือนกันครับก็ขึ้นรถคันเดียวกันได้เลยครับใครผ่านมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe ครับและร่วมคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้วยส่วนใครอยากเข้ามาร่วมในครอบครัวอยากเข้ามาสัมผัสบรรยากาศดีๆแบบนี้อยากได้แนวทางฟุตบอลดีๆตัวเน้นๆตัวหนักๆครับก็ตามมาเจอเจอกันในครอบครัวได้เลยครับทางเข้าครอบครัวปักหมุดมาให้ในคอมเมนต์แล้วสำหรับค่ำคืนวันนี้ขอให้เชียร์บอลแบบมีความสุขครับและเจอเจอกับผมเดอะนัทได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ